สวัสดีเพื่อนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับใน DCS World กับโมดูลเครื่องบิน เอ็ม สองพัน สี่ นะครับ อ่า แล้วนักบินเราจะ <laughs> ปุ๊บฟังฟังอะไรไม่รู้ โอเค คลิปนี้นะครับ เราจะเริ่มขั้นตอน อ่า cold start ของเครื่องบินลำนี้นะครับ ซึ่ง อ่า โดยรวมเนี่ย มันขั้นตอนไม่เยอะนะครับ แต่จะมีขั้นตอนหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมาคือเรื่องของ ไอ เอ็น เอส alignment นะครับ ซึ่งจะสำคัญนะ ไม่งั้นเครื่องมันจะหลงทิศทางไปเลยนะ ว่ามันอยู่ที่ไหนนะครับ แต่สำหรับคนที่ไม่อยาก ไอ เอ็น เอส alignment นะครับ ก็ไปสามารถตั้งค่าได้นะ รู้สึกจะมีอยู่ใน option นะครับ ให้มัน เพิ่ม alignment มาเลย หรือว่าไปตั้งจาก editor เช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าสำหรับผมเนี่ย อ่า มานั่งกรอกดีกว่านะครับ <laughs> มันจะได้ feeling กว่าเยอะเลย โอเค มานั่งตัวเครื่องเรียบร้อยนะครับ สิ่งที่ผมจะให้คุณเช็คก่อนนะครับ คือหนึ่งนะครับ throttle นะครับ ต้องดันลงมาสุดนะครับ เพราะว่า อ่ะ อันเนี้ยผมจะดันไปก่อนนะครับ แล้วผมถอยลงมา คุณจะเห็นว่ามันไม่สุดนะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกในคลิปแรกนะ คือ อ่า Razbam ไม่ได้ทำระบบ อ่า เขาเรียกว่า ล็อก throttle ไว้นะครับ throttle cut off เนี่ย มันไม่ได้ทำไว้ให้นะครับ นั้นเมื่อเราดึงคันเร่งไปแล้วแม้นิดเดียวเนี่ย มันจะเลื่อนเครื่องยนต์เนี่ย คันเร่งเราเนี่ยเข้าสู่ idle ทันทีนะครับ แล้วความชิบหายจะมาเยือนนะก็คือ อ่า คุณจะสตาร์ทเครื่องไม่ติดนะครับ หรือเครื่อง error คุณต้องการ restart มันจะทำไม่ได้นะครับ มันจะต้องไปตั้งค่าปุ่มอีกนะครับ ซึ่งทำไมเขาถึงไม่เซตมาผมก็ไม่เข้าใจนะ คือปุ่มที่ชื่อว่า Throttle Cut Off Unlock นะครับ ก็สำคัญนะ ผมแนะนำให้ตั้งไว้นะครับ กันไว้ก่อนนะครับ จากกรณีตั้งไว้แล้วนะครับ ก็ล็อกนะครับ ปึ๊กนะ จบ อ่ะล่ะ เราก็จะเริ่มสตาร์ทกันนะครับ เริ่มจากทางขวานะครับ สวิตช์สีแดง สีส้มอันนี้นะครับ แบตเตอรี่นะครับ on นะครับ อี พี นะครับ Emergency Hydraulic นะครับ สับขึ้นไปหนึ่งครั้งนะครับ ระบบเสียงนะครับ Audible Warning Switch นะครับ สับขึ้น เมื่อคุณสับแล้วเนี่ย เสียง warning นะ fall มันจะร้องนะครับ ก็ reset ไปทีหนึ่งนะครับ อ่ะ สวิตช์ cover สีส้มนี้นะครับ Pitot heat นะครับ on นะครับ จากนั้นมองที่ทางขวาด้านล่างนี้นะครับ นี่ไม่ต้องคูณหน่อย เปิดสวิตช์ปั๊มทั้งหลายนะ starter fuel pump นะครับ อ่า engine left pump right pump นะครับ อ่า fuel cut off switch on นะครับ off ไปแหละนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ เป็นเหมือนตัว ignition นะครับ ว่าเราจะเลือก อ่าติดเครื่องแบบไหนนะครับ โดยที่ปกติแล้วเนี่ยจะให้อยู่ตรงกลางนะครับ คือ แอล เอช นะครับ สับฝาสีส้ม starter นี้ขึ้นนะครับปุ๊บคลิกซ้ายค้างไปนะประมาณ สามถึงสี่ วิ แล้วมันจะปิดให้เองอัตโนมัติ จากนั้นนะคุณจะได้เสียง อาร์ พี เอ็ม เครื่องมันกำลัง หมุนนะครับตรงนี้ เครื่องกำลังสตาร์ท คุณจะต้องรอให้มันประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ จากนั้นขยับ throttle เรานะครับนิดนึง ถ้าทุกอย่างถูกต้องนะครับ อุณหภูมิเครื่องขึ้นรอบเครื่องมันจะต้องขึ้นนะครับ ไปแล้วอ่ะมันจะสุดที่หกสิบนะครับ โอเคแค่นี้เสร็จ โอเคเมื่อเครื่องยนต์คุณสตาร์ทเสร็จเรียบร้อยนะครับคุณจะเห็นว่าระบบไฟภายในเครื่องจะทำงานแล้วนะครับก็กด Ctrl ซ้าย C หนึ่งทีนะครับ เอา cockpit เราลงมานะครับปึ๊บนี่ เพราะว่าเสียงเครื่องมันดังเนาะจะไม่ดังมากก็เถอะ โอเคจากนั้นนะครับสิ่งที่ผมจะให้ทำอันถัดไปก็คือ ไอ เอส alignment นะเพราะว่า ระหว่างที่เรารอ alignment มันจะใช้เวลาประมาณสี่นาที หรือห้านาทีโดยประมาณนะครับ alignment แบบครบสมบูรณ์นะครับระหว่างนั้นเราก็ทำอย่างอื่นต่อได้นะครับ อ่ะมองทางขวานะครับ Switch power ของ ไอ เอส นะครับ ให้สับไปที่ standby นะครับ จากนั้น ตรงนี้นะครับ กด pre นะครับ ตรงนี้มันจะเป็นการเลือก present ของ อ่า waypoint นะครับตัวเครื่องอ่ะมันจะมีมันใส่ได้เยอะแหละนะครับคุณจะเลือกศูนย์ศูนย์ก็ได้แต่ เราไม่แนะนำให้เลือกศูนย์ศูนย์นะครับก็คือจุดที่เรานั่งอยู่ตรงนี้เพราะว่า waypoint ศูนย์ศูนย์ไม่สามารถ ใส่ค่าได้นะครับแล้วพอมาใส่ค่าไม่ได้ อ่า มันจะไม่สามารถแบบโยงกลับมาที่บ้านเกิดได้นะครับงั้น ในกรณีนี้เนี่ย ผมจะเอาเป็นตัวเลขสมมุติเป็นเลขสัก อ่าสามสิบก็แล้วกันนะครับ สามศูนย์อ่าไม่ขึ้นอีกอ่ะศูนย์สามก็ได้อ่ะ ก็คือศูนย์สามนะครับมันจะเป็นศูนย์ศูนย์ศูนย์นะครับคือมันไม่มี Data นะครับ อ่าผมจะเป็นเลขสมมุติใหม่นะครับก็อ่าศูนย์หนึ่งมันไม่มีนะครับเพราะว่า mission ที่ผมเล่นไม่ได้ใส่ waypoint หนึ่งไว้นะครับ โอ้งั้นผมจะเอาเป็นศูนย์ห้าก็แล้วกันนะครับอ่ะศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ทุกอย่างศูนย์ศูนย์หมดนะครับ จากนั้นนะครับให้กด Ctrl ขวา K ขึ้นมานะครับแล้วกดบอใบไม้กับลอลิงนี่แหละนะครับ ในการเลื่อนหน้าไปหรือกดด้านล่างนี้ก็ได้นะครับ ให้ไปที่อ่าหน้านี้นะครับ Pilot Sign Sheet นะครับ อันนี้เนี่ยมันก็จะเป็นชีตตัวเครื่องแหละนะครับตัวที่ ตำแหน่งที่เราอยู่นะครับมันจะเป็น internal position นะครับ lat long นะครับก็ใส่ค่าตามนี้นะครับตามที่มันบอกไป ตัวที่เราจะใส่ ค่าเหนือก่อนนะครับก็ บวกนะครับ กดเลขหนึ่งนะครับ เหนือคือ n n คือสองนะครับปุ๊บตรงนี้จะเห็นว่าเห็นว่า s หายไปกลายเป็น n นะครับ จากนั้นพิมพ์ไปครับ สี่ สอง ห้า สองนะครับ หนึ่ง สอง สี่ นะครับ อ่ะคุณเห็นว่า เฮ้ย เลขมันหายไปนะครับ สองสี่ ไม่โชว์นะครับ ใช่นะครับ แต่ว่าตัวเครื่องมันพิมพ์ได้นะครับ เสร็จแล้วกดปุ่ม ไอ เอ็น เอส นะครับ ซึ่งปุ่ม ไอ เอ็น เอส ตรงเนี้ย จะเหมือนคำสั่งคำว่า enter นะครับ นะมันจะโผล่ขึ้นมาบนขวานี่เอง จากนั้นคุณใส่ค่า is แบบเดียวกันนะครับ คือ อ่า ชุดคำสั่งด้านขวาตรงนี้นะ ก็ให้ใช้ สาม นะครับ ชุดคำสั่งแรกให้ใช้เลขหนึ่งนะครับ กด สาม เป็น is กด e นะครับ อ่า เป็น e และ อ่า ศูนย์ สี่ หนึ่ง นะครับ ศูนย์ เจ็ด นะครับ สอง แปด ห้า เสร็จแล้วกด is ปุ๊บ ครบ โอเค ตอนนี้เครื่องรู้ตำแหน่งเราแล้ว แต่มันไม่รู้ความสูงนะครับ เราต้องการใส่ความสูงให้มันด้วยนะครับ ปรับโหมดนะครับของ ไอ เอ็น เอส ตัวนี้นะครับ พารามิเตอร์เนี่ย ไปที่ เอ แอล ที หรือความสูงนะครับ ตัวที่ความสูงนี้คุณเห็นว่ามันเป็น เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า feet นะครับ แล้วทางขวาก็เป็น สาม อ่า สามหมื่น เอาว่าเลขชุดแรกนะครับ ทางซ้ายเนี่ย อันนี้คือหน่วยเป็น feet นะครับ เลขทางขวาเนี่ย หน่วยเป็นเมตรนะครับ ซึ่ง คุณจะใส่อันไหนก็ได้นะครับ เครื่องมันจะแปลงให้อัตโนมัตินะครับ โดยที่ในชีตเนี่ยมันเป็น สิบห้า เมตรนะครับ งั้น เราก็ไม่ต้องไปใส่เป็น feet หรอก เราก็ใส่เป็นเมตรไป เนื่องจากว่าเราจะใส่คำสั่งเป็นเมตรนะครับ มันชุดคำสั่งที่สองนะครับ อยู่ทางขวา กดเลขสามนะครับ จากนั้นคุณจะบวกหรือลบนะครับ ก็คือมันเป็นค่าความสูงบวกหรือค่าความสูงติดลบนะครับ ก็กดเลขสามที่หนึ่งนะครับปุ๊บ อ่า มันจะเป็นบวกนะ บวกเท่าไหร่ สิบห้า นะครับ หนึ่งห้า enter นะครับ แล้วมันจะแปลงไป สี่สิบเก้า feet ให้อัตโนมัตินะครับ ถ้าคุณถามว่า อ้าว ในกรณีที่ฉันอยากใส่เป็น feet ล่ะ จะหายังไงนะครับ กด เอฟ สิบ นะครับ แล้วก็ เอาเมาส์ชี้ตำแหน่งที่ตัวเองอยู่นะครับ หรือแถวๆที่ตัวเองอยู่นะครับ ด้านบนมุมซ้ายจะมีความสูงขึ้นนะครับ เป็น สี่สิบสาม feet นะครับ โดยประมาณ แต่เราเอาตามชีตดีกว่านะ ที่มันคำนวณมาให้แล้วนะครับ แค่นี้นะครับ เสร็จนะครับ นี่คือใส่แล้ว อ่ะ เมื่อเราใส่ค่า standby แล้วทุกอย่างเสร็จแล้วเนี่ย ใส่ค่า waypoint ไปแล้วนะครับ ก็ให้หมุนนะครับ ตัว power ของ ไอ เอ็น เอส เนี่ย ให้ไปที่ เอ แอล เอ็น นะครับ ก็คือ align นะครับ จากนั้นปรับทางขวานี้นะครับ อ่ะ ไอ เอ็น เอส operate mode เป็น เอส ที เอส นะครับ ปึ๊บ โอเค หน้าปัดจะเปลี่ยนไปแล้วคุณจะเห็นว่า ไฟ align เนี่ยมันกระพริบนะครับ คือมันกำลังเตรียมตัวนะครับ มันยังไม่ได้ align ทันทีนะครับ สิ่งที่คุณทำก็คือเลือกแค่นี้แหละ เสร็จแล้ว แล้วกด wall นะครับ จากนั้นไฟ align จะค้างนะครับ คุณจะต้องรอไฟ align เนี่ยนะครับ เอ แอล เอ็น เนี่ย alignment เนี่ย ให้มันเป็นสีเขียวนะครับ ก็คือมันจะพร้อมนะครับ ส่วนตัวเลข หนึ่งร้อย อันนี้คือเวลานะครับ ซึ่งเดี๋ยวมันจะเข้าดาวเองนะ ให้เหลือสัก สิบห้า นะครับ โดยประมาณนะครับ ก็คือไฟมันจะมาพร้อมกันเนาะ ระหว่างนี้ก็ทำการ setting อย่างอื่นต่อเนาะ มาทางขวานะครับเขียนที่เขียนว่า B K up heading นะครับ ก็คือเปิดตัว backup A D I นะครับ อันนี้ถ้าคุณไม่สับเนี่ย ตัว เอ ดี ไอ ตัวสำรองจะไม่ทำงานนะครับ ก็ให้สับขึ้นเป็น on นะ จากนั้นคุณก็ setting ค่า TACAN กับ ไอ แอล เอส นะครับ เปิด อี ซี เอ็ม เปิด อาร์ ที วี อาร์ นะครับ เปิด Counter Measure นะครับ อ่า เปิดระบบ Jamming นะครับ เป็น Standby นะ จากนั้นนะครับ เปิดจอเรดาร์นะครับ ที่ปุ่ม T ที ดี เอฟ ตรงนี้นะครับ สับขึ้น แป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยว power มันจะติดนะครับ อ่า ถัดมาเปิด H U D นะครับ H U D ไว้ทำงานนะครับ ด้านใต้ H U D เนี่ยจะมีสวิตช์อยู่สองตัวนะครับ ที่เป็นก้านอยู่ให้สับทางตัวทางซ้ายนะครับปึ๊บ แค่นี้นะครับ H U D ก็จะทำงานนะครับ รอแป๊บหนึ่งด้านล่างจอเรดาร์ทำงานนะครับ แต่ว่าเป็นจอเป็นแค่จอแสดงผลที่ทำงานนะครับ มันยังไม่ทำงานทันที ถัดมาทางซ้ายนะครับ ตัว เอ ดี ไอ ตัวสำรองนะครับ ก็ดึงลงมานะครับ แล้วก็จูนให้มันตรงซะแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ปล่อยไปปุ๊บ เอา uncage ออก ก็คือพอใช้งานนะครับ Gun Master นะครับ ก็ถ้าจะใช้อาวุธก็ on ไป ถ้าไม่ได้ใช้ก็ off ไปนะครับ Config นะครับ Fly by wire ก็สับให้มันถูกต้องนะครับ ซึ่ง อันนี้ถ้าปิดนะครับ config มันจะขึ้นนะครับ แต่ถ้าคุณสับถูกเนี่ย แต่ที่มัน present เนี่ย ไฟมันจะหายไปเองอัตโนมัตินะครับ ส่วนตรง Master Caution คุณจะเห็นว่ามีไฟ T slash O นะครับ ถ้าเป็นภาษาฝรั่งเศสมันจะเขียนว่า defrost นะครับ ก็คืออันนี้คืออยู่ take off config นะครับ เป็นไฟแจ้งเตือน พอเราบินขึ้นเนี่ย ไฟมันจะดับไปเอง ถัดมาทางซ้ายนะครับ สวิตช์ตัวนี้นะครับ Radar Power Mode นะครับ ปรับไปที่อ่า warm up นะครับ รอนะครับ ซึ่งพอปรับไป warm up ไปแล้วเนี่ย คุณจะเห็นว่ามันจะมีตัว P กะพริบนะครับ ก็ถ้ามันอ่าหายไปหรือหยุดก็คือสับสวิตช์ไปที่ standby นะครับ ก็คือมันจะพร้อมใช้งานแล้วนะ ประมาณนั้นแหละ โอเค ทางซ้ายเปิด anti collision นะครับ เปิด taxi light นะ เปิดวิทยุ ระหว่างนี้เราก็รอตัว alignment นะครับ เราก็จะเร่งเวลาไป พอถึงตรงนี้เนี่ยคุณเห็นว่ามันขึ้นแล้วว่าเป็นสีเขียว อันนี้คือมันพร้อมแล้วนะครับ แต่เราสามารถให้มันอะไรให้มันเสร็จมากกว่านี้ได้นะครับ แต่เราโดยรวมเนี่ย ถ้ามันขึ้นสีเขียวอย่างนี้ก็คือมันใช้งานได้แล้วนะครับ เราก็จะสับอะไรนะครับ คลิกขวาเนาะไปที่ nav นะครับ แล้วปรับเป็น normal mode โอเคครับ ก็จบกันไปกับขั้นตอนการสตาร์ทเครื่องของ Mirage นะครับ คือถ้าคุณ power มันอย่างเดียวอ่ะ อ่า เปิดแบตเตอรี่เนาะ เปิดเชื้อเพลิง สตาร์ทเครื่องนะครับ แล้วก็เปิด power ของพวกเรดาร์อะไรนี้ก็คือมันก็พร้อมได้แล้ว แต่ว่า ถ้าคุณต้องการระบบ จี พี เอส นะครับ ที่มีความเที่ยงตรงคุณจะต้องทำการ alignment ทุกเครื่องทุกครั้งนะครับ ใช่ครับ คุณสามารถไปติ๊ก เอ่อ per alignment หรือว่าติ๊กจาก editor ให้มัน alignment มาให้เลยก็ได้นะครับ แต่เพื่อความสนุกผมก็เลยทำขั้นตอน alignment เนี่ย โอเค งั้นคลิปนี้จบเพียงนี้ครับ เอาเจอคลิปไปนะครับ